ในวันหนึ่งที่ เฟรนนั้นกำลังเดินเล่นอยู่ เฮ้ยอีเลียนมันทำอะไรกันวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจ้องอะไรวะเอ้ยหนีดีกว่าไม่ละไม่อยู่แล้วไปละ
เฮ้ยหนีไปไหนอะ
โอ้มาแล้วมันมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย อะไรขึ้น
หันไปเดี๋ยวโอ้โหซึกน่าจะเถื่อนน่าดูเลย
โอ้ไม่นะมันอะไรน่ะ โอ้ไม่ไม่ไม่
ช่วยข้าด้วยไม่ไม่เอาพิซซ่ามาหน่อยไม่นะไม่ไม่มาเหอะ
ไม่ โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ
แต่แบบไม่ได้ ไม่นะ เปิด intro เปิดคลิปต้องมาแน่ไม่นะ ไม่นะ เอาละครับ เอาละครับ ไม่นะไม่แตก โอเคขอปิดเพลงก่อนนะครับเพลงมัน มากวนใจ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Forsaken เหมือนเดิมนะโอเคไหม วันนี้ภารกิจของเราคือ ไม่มีหรอกเนาะไม่เล่น ตาย ฮ่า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  intro เปิดคลิปเสร็จสมบูรณ์โอเค
มันจะน้อยอะไรขนาด
โอเคครับผมไม่สนใจอะไรละตอนนี้ท่านผู้ชม ผมรู้อย่างเดียวครับตอนนี้เราควรเต้น ผมไม่รู้ครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ ผมรู้สึกว่าเสียงเพลงผมหายไปไหนไม่รู้ นี่คือแขกของใหม่ของเราเอง นี่คือใครวะ เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลไอ
เฮ้ยมันอัดคลิปอยู่
รีบอลเจสันบ้าละรีบอลเจสันก็บ้าละ ฮะ ไม่นะ ทำไมมีเสียงลมเข้ามาด้วยวะ ไม่ผมมันขยับตลอดเวลาเลยอะ ไม่ผมมันขยับตลอดเวลาเลยอะ
เอาไง
I don't care ขอว่าไอ้ได้น่าจะตาบอดแล้วโอ้ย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 สภาพคนน่าจะไม่รอดให้พิซซ่าเข้าไปเถอะ
รอบที่แล้วก็เจอนะ มาดิมาดิ มันจะตุ้มปั๊ม
โอ้ขอบคุณมาก ไม่นะไม่นะ ข้าตายแน่ข้าตายแน่ รอดไหมเนี่ยฉันจะรอดไหมเนี่ยไม่นะไม่ไม่ไม่ เจ็บซะเหลือเกินโอ้ยเนาะ เจ็บปวดซะเหลือเกินข้ามสะพานดีกว่า โอ้ยเจ็บเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย ท่านผู้ชม ช่วยผมด้วย ท่านผู้ชมช่วยผมจากนรกบ้านนี่ที
เฮ้ยอย่าหนีดิมานี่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 มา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 นี่มา
ช่วยผมจากนรกบ้านนี่ทีท่านผู้ชม
จะฆ่าแล้ว มาดิไออีเลียสเอ็งมึงมานี่มามามา
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก่อนผมตาย
มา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 นี่มา
โชว์พุ่งมือนะคะ
หนีดิก่อน
ให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูนะไปที่มัน
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
หัว
หัวทิ่มเลย
มันไม่รู้ก็บ้าเลยเนาะโอเคครับเมื่อกี้ตัดทีเพราะว่าผมไปคุยกับแมวของผมมาครับ คุยกับแมวของผมมา คือตอนเมื่อกี้นี้ผมจะเล่าเรื่องเมื่อกี้ให้ฟังนะครับไออีเลียสคนที่มันเคยโยนพิซซ่าให้ผมเมื่อกี้นี้มันตายครับใช่มันตาย โอเค เล่าแค่นี้แหละส่วนที่เหลือก็ คุยกันนี่แหละ คุณว่าควรช่วยเขาดีไหมหรือว่าไม่ควรช่วยอ่ะ คือตอนนี้เรามี POV อยู่2คนก็คือ POV พี่เขา กับ POV เด็กคนนั้น โอ้แต่ละมื้อแต่ละเดย์ สู้ซะแบบ เอาตัวซะไม่อยู่แล้ว คือแบบเขาสัมภาษณ์ได้ดีมากเลยอะ เพิ่มความสนุกให้คลิปเราดีหน่อยนะ แล้วตัดภาพมาที่คนนี้มั้งครับ คนที่เสี่ยงโดนเจสันแบบรีบอร์นที่สุดเลย รีบอร์นบ้าเลยอะเสี่ยงโดนเจสันมากที่สุด คือพี่แกนี่เขาไม่กลัวอะไรเลยนะครับเพราะเขาเป็นเกรสเนาะ เกรสงูสลักเกรส แล้วแต่ไม่ได้มุมมองของเขาต่อ เขาเคยต่อยไปแล้ว เขายังต่อย แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ ส่วนคนนี้ก็เพื่อนผมเอง แต่ก็นะครับเดินวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนี้เลือดเหลือ9โอ้โห สำหรับเจสันคือแบบว่าเฮ้ยมานี่แก มาดิ สภาพเพื่อนผมสภาพที่เขา ไม่มีวันสลบ สภาพเขาโอ้ไม่นะช่วยด้วย ไปนะกำลังจะตายแล้วเย้ไม่มีวัสดุ เฮ้ยเอาละครับแยกทางกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัดภาพไปก่อนตรงนู้น พี่แกวิ่ง แบบไม่สนลูกใครแล้วครับ ส่วนพี่อีกคนนึงเขาก็ใช้เมดคิดแล้ว ส่วนพี่อีกคนนึงก็นะครับน่าจะรู้ชะตากรรมแน่เลยชะตากรรมน่าจะแบบ ที่ผมเคยโดน คือแบบผมว่ามัน น่าเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บนึงเด้อโอเคกลับมาละกลับมาละกลับมาละ ไอ้ อุ้ยน่า เมื่อกี้
เมื่อกี้เอาซะผมเสียวตูเลยครับท่านผู้ชม จริงๆครับ เต้นก่อนกัน ผมว่าคนเสียกว่า แป๊บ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 โอ้ยยังไม่ถึงหัว โอ้ ไม่ใช่ว่าเจสันคนนี้มันเคยเป็นเจสันเวลตันไม่ใช่เหรอ มันเก่ง โอ้
ทำไมเราต้องแพ้อะไรแบบนี้ด้วยวะ
เจสันเรียบร้อยปลอมตัว
คนเวลร้อยปลอมตัว
ตอนนี้ครับท่านผู้ชม
เวลเหยียดไม่ทำการเลย
ท่านผู้ชมครับ ตอนเนี้ย
เฮ้ย
ผมไม่
เอาอ่ะเดียวขึ้นกว่าเดิมในการตัวเกมน้ำอ่ะ
ใส่เสื้อแอมนูบใส่แล้วไม่นูบ
คนมันเริ่มน้อยลงทีละ เอ้ยไม่หรือเพิ่ม
โอเคครับท่านผู้ชม เราไม่รู้ครับได้ต่อไปใครเป็นใคร อาจจะมีผมไม่ก็ไอ้สองคนเนี้ย
โอเคคุณผู้ชม ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็น
เขาบอกว่าให้ผมใจเย็นๆก่อน
กูทำอะไรของกูลงไป
โอเคเกรซเกรซเอ้ยเกส เกส นี่เกสถ้าผู้ชมเขาอยากฟังเพลง Just to me แล้วอะ
เรียนคุณผู้ชม
เฮ้ยโอ้ยโดนเต็มๆในตือเดี๋ยวนี่มัน skin เดียวกับเราของเราไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว skin เดียวกับของเราเลยอะ
ตาย
พิซซ่าไหม
พิซซ่า โอ้
โอเค
ทำไมต้องมาตายอะไรแบบนี้เลยวะ
ทุกคนฟังก่อน ถ้าผู้ชมเขาอยากฟังเพลง Just to me แล้วอะ โอ้โหงานงอกทีนี้เพื่อนไอ้นี่โดนหมดเลยโอ้โหหนักเกินไหม นีโอเดินไปดีกว่า แต่แกเป็นซัมไฟก็ listen to me ready or not there listen to me พี่ครับ พี่ ถ้าผู้ชมเขาอยากฟังเพลง Just to me แล้วอะ
ได้ครับ
เฮ้ย พิซซ่าไหมเอาพิซซ่าไหม มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาพิซซ่าไหมเอาพิซซ่าไหม กินพิซซ่าแล้วนะ เจอกันไหมนี่ listen to me เมดคิดอยู่ไหน โอ้ไม่นะ เออตายแล้วครับผมขอซื้อ skin สักแป๊บหนึ่ง ในครับเรามาดูกันว่าเขาใช้ skin อะไรเอ่ยแล้วพี่เขา Class to me โอเคซื้อ skin ต่อ
โอ้เดี๋ยว อย่าบอกเลยว่า นี่ครับผมจะดู skin จอห์นโดพี่เขาดูเขาใช้ตัวอะไร โอเคครับ ท่านผู้ชม ดูกันนะครับว่าเขาใช้ skin อะไร skin ที่ เพลงแบบ Love to me Love to me นั่นแหละไม่อยากพูดเยอะ อ่ะพี่แกเขายิ้มด้วยนะ ยิ้ม พี่แกเขายิ้มแบบเชเลสกี้ ท่านผู้ชม พี่แกเขายิ้มแบบเชเลสกี้ ดูสิ พี่แกเขายิ้มแบบเชเลสกี้ แล้วก็ใส่แว่นแบบเชน แล้วก็ใส่หูฟังแบบเชน แว่นก็ได้หน้าแต่หน้ามันเหมือนเชเลสกี้นะ แล้วก็สีผิวเหรอ สีผิวเหมือนไม่เหมือนของใครเลย แต่คล้ายๆกับพวกของบิลแมนกับเชน แต่ขอดูชะตากรรมเพื่อนผมก่อนเถอะ Ready or not โอ้เดี๋ยวจะกินแล้ว เฮ้ยได้เสียงเพื่อน เปิดโคลกครับเราเปิดโคลก เลีย มาสติเอเลีย สวัสดีครับ ข้าต้องรีบกินของก่อนแล้วนะครับข้าไม่รีบกินก่อนเดี๋ยวข้าตายแน่ เฮ้ยเดี๋ยวข้าต้องเลย เฮ้ย เยอะแรง ดูก่อนว่าจะมีคนอยู่ไหม ยังมีคนอยู่ ต่อไปไม่ได้พูดแล้ว โอ้โหรอด ไม่ได้อย่างหวุดหวิดเนาะครับท่านผู้ชม พี่โอ้โหเพื่อนผมรอดไม่ได้อย่างหวุดหวิดนะ โอ้โหถ้าไม่รอดนี่คือผมว่าน่าจะหนักกว่านี้แล้ว
悪く思うなよ。
ผมว่าเพลงมันน่าจะมาได้เลย นั่นอย่าบอก นะว่าเพลงมันน่าจะมา
どうした？来いよ。
เพลงเพราะมา เพลงเพราะ มา แล้วมัน ที่คือ มันมาแล้ว มัน
ลูกได้ยินพ่อไหม ลูกเห็นความเจ็บปวดของพวกเขาที่ไม่ใช่เราไหม นี่มันไม่ใช่เกม นี่มันไม่ใช่ฝัน พอจะย้อนเวลาถ้าทำให้ลูกรักพ่ออีกครั้ง
เพลงยังทันฟังไม่เสร็จเลย ท่านผู้ชมครับ
ฉันจะไม่ยอมให้ใครตายอีก ฉันนี่แหละจะเป็นคนช่วยทุกคนเอง
ตอนนี้ รู้สึกว่าทำให้ว่าท่านผู้ชม
และฉันจะไม่ยอมให้ใครตาย
อยากฟังเพลง Just to Me อีกแล้ว
อัดเสร็จแล้วบอก จะได้เข้าห้องน้ำ
แต่ไอ้7N7นี่มันมีไมโครโฟนไหมเนี่ย
เดียวเลย
ไอ้ 7N7 นี่ศูนย์ไอ้คนนี้เนี่ยมันมีไมค์ไหมเนี่ย
ตายแน่ กล้านาทีเลย ฉันจะเป็นคนปกป้องนายเอง เพราะว่าฉันคือเอส1330
โอ้โหนี่เนาะมันเล่าประวัติ นี่ คุณพูดถึงเอ้าเฮ้ยยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย พี่เกจะได้ลงสนามไหมเหอะโอเค ท่านผู้ชมผมเปิดไว้อยู่แต่ว่าเขาก็น่าจะได้ยินผมผมก็น่าจะได้ยินเขา เก็บปะ ไง
หนีไปซะ
อะไรนะ ผมไม่รู้นะผมว่าผมคงไม่ต้องการพิซซ่าแล้วผมปั่นเครื่องดีกว่า หยอกหยอกหยอกเขาต้องการแหละ เอาพิซซ่าไหม
ほらどうした？
ไม่เอาเหรอ
พิซซ่า
อ๋อพิซซ่า
พิซซ่า
เอ้ยมันมาแล้ว มีใครสัมภาษณ์อยู่แถวนี้ไหมเนี่ย เกสตายอยู่แล้วแต่ผมดูครูดาผมดิ ท่านผู้ชม นี่ทุกทาม นี่
ว่า
จะได้ข่าวว่าจะดูประวัตินายมา พอนายถือมีดอะนายจะมีนายนิสัยนายจะเปลี่ยนไปทันทีอะพอนายถือมีดอะนายจะเริ่มบ้าใช่ปะ แต่ตอนนี้ข้าขอไปช่วยเพื่อนก่อน
ต้องการอะไรหนีไปซะ ฉันจะอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยเมื่อกี้จะทำอะไรอะ เออพิรุธวะ เฮ้ยพิรุธวะเฮ้ย พิรุธมากๆด้วย พี่แกอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมคนมันเริ่มตายไปทีละคนสองคนวะ
โอ้ตาย รอคนมาเอาพิซซ่าเนาะโอเคครับท่านผู้ชม รอคนมาเอาพิซซ่า เอา วายโดล่าโดล่า ท่านผู้ชมช่วยด้วย ผมว่าเกต137น่าจะไม่ค่อยรอดแล้วล่ะ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ เดี๋ยวผมขอไปช่วยเขาก่อนเลยว่ะ เฮ้ยจะมาดักทำไมวะ เออผมตายท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมครับ ผมตายครับ นี่ครับ ตอนก่อนคุณจะตายเนี่ย คุณอยากสัมภาษณ์อะไรมั่งครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเออคือแบบเพลง Just to Me มันยังไม่มาเลยอะเพลง Just to Me ยังไม่มาเลย Goodbye ไอตูนมึก ไปละ ขอไปฆ่าตัวตายแป๊บ